สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แก้วจะพามา ผัด ราดหน้ากันนะคะ ติดตามชมเลยค่ะ นะคะ ใส่ซีอิ๊ว คลุกกับไอ้เส้นเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ช้อน คลุกเลย แล้วก็ผัด มา ใส่น้ำไป อย่าเพิ่งใส่น้ำมัน ไม่ต้องใส่เห็นตรงนี้ดอกนะ แล้วเราก็คลุกเคล้าเส้นเลย เอาซีอิ๊วใส่คลุกเคล้าเส้นเลย สูตรแม่แก้ว ใส่น้ำมันทีหลัง ไม่งั้น คลุกเคล้าแบบนี้
ใส่เท่าไรซีอิ๊ว
ใส่ ใครอยากเส้นสวยดำก็ใส่เยอะ ส่วนมากฉันจะใส่แค่นี้เอง
ใส่ตามชอบ
ใส่ตามชอบเลย แม่แก้วจะใส่พอดีแค่นี้
อืมกลิ่นหอมมาก
หอมหิวเลยนะ หิวเลยนะ หิวหิวเลยครับ ถ้ามันติดกระทะเราใช้ ลดไฟหน่อย ใส่น้ำมันหน่อยนึง เห็นไหม สูตรนี้รับรอง ไม่ต้อง
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันเยอะนะคะ เนี่ย พอมัน พอเราเบาไฟเราก็ค่อยใส่น้ำมันแล้วก็ผัด จัดใส่สองชามเลยเนาะ จัดใส่สองชามเลยเนาะ
อืม
สองคนก็สอง
แบ่งไปเลย
แบ่งไปเลย ทำไมกินเยอะจัง ลูกหมูก็แม่หมู แม่หมูก็ลูกหมู
นะ
ใส่น้ำมันลงไป กระเทียมเจียว
ใส่กระเทียมลงไป
เครื่อง เครื่องก็มี แครอทมีมะพร้าว
แครอท
เอ้ย อะไร
ข้าวโพด
ข้าวโพดนะคะ แล้วก็
คะน้า
ผักคะน้าค่ะ
ใส่ไข่นิดนึง สองฟอง
ผักคะน้าในสวนนะคะเนี่ย โตไวมาก
ปลูกเองในสวน
ปลูกก็ขาย
จักตัว
เขาบอกว่าลงประมาณยี่สิบตัว ยี่สิบตัวมันก็จะไข่วันละครึ่งแผง สองวันก็จะได้แผงหนึ่งเขาบอก แต่ซื้อตัวมาตัวหนึ่งเขาบอก ไก่สาวจะประมาณ
อืม
อันนี้หมูหั่นล้างหมักเกลือไว้แล้วนะ
หอมมากหอมกระเทียม
หมักเกลือแล้วนะ หมูน่ะ เทียมเจียว ยังไม่ได้ละลายแป้ง แต่ตอนละลายแป้งจะเพิ่งขายไปไง แป้งมา ส่ง เครื่องปรุง เครื่องปรุงเราก็ใส่ ซีอิ๊วเหมือนเดิมนะ ตอนที่เราผัดเส้นเราก็ใส่ แต่อันนี้เราก็ใส่อีก ใส่เพื่อเป็น สีสัน ใส่เพื่อเป็นสีสันนะคะ หมูสุกแล้วเราก็ใส่ ผักลงไปเลย หมูสุกเราก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ
ใส่พร้อมกันเลย
ใส่ไปเลย พร้อมกันเลย รวดเร็วทันใจ
โอเค
แม่แก้วช้า วันนี้มีลูกชายมา ถือกล้องให้ วันไหนทำคนเดียวก็ทำเกะเกะกะขะไปหน่อย ใส่น้ำมันหอยนะคะ
หอมมากเลย กลิ่นหอมมาก
ใส่น้ำลงไปก่อน ไฟแรงเลย น้ำ เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำอีก น้ำน้อยก่อน เดี๋ยวก็เพิ่มน้ำอีก มันเยอะมากเลยเลย
ยุงกัด
แม่เอถุงหมูมากินนะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดด้วยแม่ หยุดไปก่อนก็ได้อย่าเพิ่งไม่นาน นี่แป้งมันนะคะ แป้งมันละลายน้ำไปเลยเยอะๆ
น้ำเดือดแล้ว กระทะมันคือเนี่ย
ใส่น้ำ
เติมน้ำ
เติมน้ำหอม
ใส่
นี่จะแป้งเยอะ ใส่น้ำไปอีกสองคนเดี๋ยวไม่อิ่ม หนึ่งขวด
ต้องคนอ่ะ
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อน เดือดแล้วเองก็ค่อยตักนี่ลงไป ต้องคนแป้งให้ ละลายน้ำเลยนะคะ
แป้งมันใช่ไหม
แป้งมัน แป้งมันแป้งข้าวโพดใส่ได้หมด แป้งมันกับแป้งข้าวโพดใส่ได้
ทำให้เหนียว
น้ำตาลเราอยู่ไหนหนอ ผงปรุงรสเดี๋ยวเอาใส่ผงปรุงรสก่อนใส่ ซอสฝาเขียวแล้วกัน
ใส่ในนี่เหรอ
นี่ใส่เน้นนี่ยังไม่ได้ปรุงเลย
อ๋อ
อ่ะ ใส่ไปตามชอบเลยจืดเค็ม รสดีเราหมดยัง
เป็นก้อนเลย
ช้อนเราก็ช้อนตัก เพราะว่าเธอไม่ชอบเอา ปิดฝาเดี๋ยวต้องหาซื้อกระปุกมาใส่ ผงปรุงรสเราใส่ยัง
ยัง
ใส่ไปหน่อยนึง จะได้อร่อยใครไม่กินผงชูรสก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาวได้นะคะ ใส่หน่อยนึงแล้วกัน ใส่เยอะหัวล้าน
<laughs>
ถ้าถ้าใครไม่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ทานกันสองคนนะคะ ตอนนี้ฟันยังดีแครอทชิ้นใหญ่ไปหน่อย เดือดหรือยังนาย เดือดแม่ว่าใส่ใส่ไข่ไปก่อนดีกว่า ใส่ไข่ให้มัน สุกก่อนแล้วค่อยใส่แป้งแล้วเราก็ตักมาเลย
สองฟอง
สองฟองเลย มันจะได้นัวนัว ราดหน้าแม่แก้วทำอะไรก็นัวนัว นะคะ
แม่แก้วอร่อยทุกเมนูแหละ
ไม่ได้กินของทะเลสักทีหรอกได้กินแต่ของบ้านๆนี่แหละค่ะ อยู่บ้านนอกเราก็มีแค่นี้แหละค่ะ มีผักสวนครัว
ไม่ต้องคนไข่เหรอ
เดี๋ยวให้มันสุกแป๊บนึง ให้มันนัวๆไม่งั้นมันจะคาว ให้มันสุกก่อน หน้าตาน่า
ถ้าคนเลยมันจะคาวเหรอ
กินมาก อ่าถ้าคนแล้วมันจะคาวไง
ให้มันสุกก่อนนิดนึง
อืม สุกก่อนนิดนึงนะมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม แล้วมันก็จะเป็นขาวๆขึ้นมานี่มันก็น่าทานอยู่ละมันก็จะสวยเห็นไหม
โอ้โห
สีสวยมากเลย ไข่ เดี๋ยวให้มันเดือดหน่อย แล้วเราค่อยใส่แป้ง แป้งเราอย่าไปเทใส่ทีเดียวนะ เราค่อยๆใส่แล้วเราก็คนไป เดี๋ยว ค่อยๆใส่ ถ้าแป้งไม่ละลายมันก็จะเป็นก้อน ไม่ละลายแป้ง
อย่าใส่ทางผงลงไปใช่ไหม
ใช่ นี่วิธีคนเราก็คนแบบนี้ ค่อยๆคน ตามใจชอบเราชอบเหนียวขนาดไหนเราก็เพิ่มลงไปอีก
น่าทานมาก
ชอบเหนียว ถ้ามีกุ้งมีปลาหมึกนะ อื้อหือ เดี๋ยวลูกสาวมาคงจะซื้อมาฝากปีใหม่ ซื้อกุ้งปลาหมึกมาจากสมุทรปราการ เพิ่มอีกเนาะ เพราะว่ามันไม่เหนียว เราชอบเหนียวเหนียว
อืม
น้ำตาลเราค่อยปรุงทีหลัง พริกป่นน้ำตาล เครื่องปรุงก็มีพริกป่นน้ำตาลแล้วก็มะนาวนะคะ เพราะว่าแม่แก้วไม่ชอบกินน้ำส้ม มะนาวช่วงนี้เยอะ มะนาวลูกละบาทช่วงนี้ อุ้ย ทุกคนคงหิวแล้วสิคะ มาเลยค่ะเพื่อนๆ มารับชมกันเลยแม่แก้วทำราดหน้าวันนี้นะคะ น่าอร่อยมากเลย น่าจะสุกแล้ว น่าจะสุกแล้วเนาะ พอละ พอละ เราไม่ต้องเอาเหนียวมากขนาดนี้พอดีละ แป้งสุกแล้ว
อืม
ไปที่แจ้งๆหน่อย อ่า ราดหน้ายั่วๆนะคะ ราดหน้า อร่อยค่ะ เนี่ยไข่มันเป็นแบบนี้เราน่าทานเห็นไหม เห็นไหม น่าทานมากเลย โอ้ถ้ามีกุ้งมีปลาหมึกใส่เนาะ น้ำเหนียวๆแค่นี้พอ ชามเบ้อเร่อเลย กินหมดไหมนี่ อ่ะ พอก่อน เดี๋ยวกินไม่หมด อ้าว
อ่า
ไม่ต้อง ไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แก้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทานกันเลยค่ะ กับลูกชาย อ่ะ พอละ